ชื่อวิภาพรชุนทวีนะคะ หรือพี่หน่อยนะคะ ของเด็กๆทีมหนึ่งตำบลหนึ่งมหาวิทยาลัยตำบลดอนคาค่ะ จากมทรรัตนโกสินทร์วิทยาเขตศาลายานะคะ ได้นำเด็กๆน้องๆนะคะ ซึ่งเป็นบัณฑิตจบใหม่ นักศึกษาและประชาชนนะคะ ในเขตตำบลดอนคามาร่วมกันทำกิจกรรมนะคะ โครงการโรงเรือนอบแห้งอัจฉริยะด้วยพลังโซลาร์เซลล์เป้าหมายแรกเด็กๆต้องการที่จะนำผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่แล้วในชุมชนนะคะ มาพัฒนาต่อยอดเพิ่มศักยภาพทางการตลาดนะคะ ก็จะพาเด็กๆเนี่ยไปถามความต้องการของประชาชนในพื้นที่เราส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้มีปัญหาในการประกอบอาชีพ แต่ปัญหาหลักๆของประชาชนเราก็คือแหล่งน้ำที่จะนำมาประกอบอาชีพ มันมีผักตบชวาเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ซึ่งในตำบลดอนคา มีคลองทั้งหมด ยี่สิบสาม สาย งบประมาณในการขุดลอกคลอง จะมีงบประมาณที่ใช้เนี่ยหลายแสนถึงเกือบเกือบล้าน ซึ่งเป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณเป็นอย่างมากนะคะ เราก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงที่จะแก้ปัญหาให้ประชาชน อีกทางก็คือสร้างรายได้เพิ่มให้กับประชาชนเรา โดยประกอบกับเราได้โรงเรือนอบแห้งอัจฉริยะมานะคะ เด็กๆก็เลยคิดกันว่าเราจะทำบับเบิ้ลกันกระแทกกันดีไหม จากที่ในปัจจุบันมีการค้าขายทางออนไลน์เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ เราก็เลยมองเห็นโอกาสทางการค้าและการสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ซึ่งในปัจจุบันเนี้นะคะบับเบิ้ลกระแทกจากพลาสติกมีราคาสูง แล้วก็ก่อให้เกิดขยะพลาสติกในครัวเรือน ดังนั้นการนำผักตบมาทำเป็นบับเบิ้ลกันกระแทกนะคะ จึงเป็นทั้งการลดขยะแล้วก็เป็นการสร้างรายได้ได้ด้วย ประกอบกับเราได้โรงเรือนอบแห้งด้วยพลังโซลาร์เซลล์เราก็เลยได้มีการเริ่มคิดเริ่มทำแล้วก็มีการพัฒนาจากการทดลองเครื่องอบแห้งอัจฉริยะครั้งแรกนะคะทำให้เราพบว่าส่วนประกอบของก้านที่สมบูรณ์ และมีขนาดที่เหมาะสมในการทำบับเบิ้ลกันกระแทกนะคะ ก็คือส่วนที่เป็นส่วนโคนจนถึงกลางก้านนะคะ ตรงส่วนนี้จะมีความอวบแล้วก็มีความใหญ่พอที่จะทำบับเบิ้ลกันกระแทกได้นะคะ หลังจากที่เราได้มีการทดลองทำบับเบิ้ลกันกระแทกทั้งหมด สาม ครั้งนะคะ ในครั้งสุดท้ายเราได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นที่น่าพอใจค่ะ มีลักษณะกลมแล้วก็ยังคงรูปอยู่ และที่สำคัญนะคะบับเบิ้ลของเราที่แตกต่างไปจากท้องตลาดทั่วไปก็คือเขามีสีเขียว สร้างความสวยงามให้กับบับเบิ้ลกระแทก แล้วก็สร้างความแตกต่างทางการตลาดด้วยนะส่วนที่เหลือทั้งหมดเราจะไม่ได้ทิ้งเป็นสวะ หรือเป็นสิ่งปฏิกูลรอบบ่อ เรานำไปคิดค้นแล้วก็ไปหาความรู้ในการทำปุ๋ยผักตบกันมา เพราะฉะนั้นวัตถุดิบที่นำมาทำปุ๋ยตามหลักวิศวกรรมแม่โจ้จึงมีเพียงแค่สองอย่างก็คือผักตบชวาและมูลสัตว์
ครับผมดรพงศกรคชาพงกุลผู้ช่วยผู้อำนวยการวิทยาลัยพลังงานและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนรัตนโกสินทร์มทรรัตนโกสินทร์นะครับจากการเข้าร่วมโครงการ U ทู T นะครับเราก็มาแนะนำที่ตำบลดอนคาอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีเอามาทบทวนปัญหา ของตำบลเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างที่เราจะสามารถเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเพื่อให้ก่อเกิดรายได้ในชุมชนทางอบตนะครับก็เห็นพ้องกันว่าเราควรที่จะกำจัดผักตบชวาเพื่อแก้ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมตอบโจทย์ของจังหวัดราชบุรีนะครับที่มีผักตบชวาอยู่เต็มแม่น้ำคูคลองนะครับเทคโนโลยีของเราก็มีระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์เราก็เลยเอาผักตบชวานะครับมาแปรรูปเป็นบับเบิ้ลกันกระแทกโดยนำมาหั่นเป็นชิ้นแล้วก็เอามาสู่โรงเรือนอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ที่เหลือเอามาทำอะไรได้อีกก็คือทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ได้จากผักตบชวาเอามาหมักประมาณสองเดือนนะครับเราก็จะได้ปุ๋ยชั้นดีนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็ได้ทำการจำหน่ายนะครับให้กับในชุมชนโรงเรือนอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์นี่เป็นชุดทดลองนะครับทดลองในห้องแลบเพื่อทำงานวิจัยเป็นส่วนใหญ่นะครับที่เราเอามาซึ่งของเราพิเศษตรงไหนก็คือเรื่องของมีชุดช่วยดึงความชื้นออกโดยทำจากเทอร์โมอิเล็กทริกเราใช้ทั้งหมดสามชุดนะครับที่จะทำให้ความชื้นในโรงเรือนเนี่ยกลั่นตัวออกมาเป็นน้ำนะครับทำให้การอบแห้งต่อเนื่องแล้วก็ทำได้ต่อวันเนี่ยจำนวนมากขึ้นงานของเรานะครับที่ทำแปรรูปผักตบชวาเนี่ยเราได้รับรางวัลจากการเข้าประกวดในโครงการ hackathon ของ U ทู T นะครับทั้งหมดประมาณสามร้อยกว่าชุมชนนะครับที่ส่งเข้าประกวดของเราก็ติดหนึ่งในสี่สิบนะครับที่ได้รับรางวัลตรงนี้ก็คือประสบความสำเร็จไประดับหนึ่งนะครับจากเงินรางวัลที่เราได้มาเนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็เอามาทำกิจกรรมโดยเฉพาะน้องๆในโครงการ U ทู T เนี่ยก็เอามาใช้ในเรื่องของการทำปุ๋ยอินทรีย์จากผักตบชวาแล้วก็มาแปรรูปผักตบชวาให้เป็นบับเบิ้ลกันกระแทกอันนี้คือก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราเอามาใช้จ่ายในการทำกิจกรรมต่างๆปุ๋ยอินทรีย์เราเนี่ยเราก็ได้เอาไปตรวจสอบคุณสมบัติเบื้องต้นจากเกษตรจังหวัดนะครับเพื่อจะเอาไปขึ้นทะเบียนเป็นเครื่องหมายการค้าที่เป็นแบรนด์เนมของดอนคาเองนะฮะอันนี้เราก็จะต้องทำและก็กำลังจะดำเนินการให้เป็นรูปธรรมเราก็ภูมิใจนะครับว่าเราได้ดำเนินการตามแผนพัฒนาของจังหวัดราชบุรีปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ที่เกี่ยวกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะการกำจัดผักตบชวาให้หมดไปจากชุมชนนะครับโดยเฉพาะในจังหวัดราชบุรีจะเป็นต้นแบบอันหนึ่งนะครับที่จะทำให้ผักตบชวาหายไปอันนี้คือสิ่งที่เราภาคภูมิใจนะครับผม
เดิมทีครับในหมู่บ้านก็มีสินค้าโอท็อปอย่างเช่นพวกปลาตากแห้งกล้วยตากแห้งอะไรเงี้ยครับผมเราได้สอบถามถึงปัญหาทางชาวบ้านก็ได้ตอบว่าเหมือนเขาไม่ได้มีปัญหาในส่วนนี้ปัญหาที่หลายๆบ้านมองเป็นเสียงเดียวกันก็คือผักตบชวา
ผลที่ได้จากชุมชนนะคะ คือการทำให้ผักตบชวาในคลองเนี่ยค่ะลดจำนวนลงค่ะ แล้วก็เกิดรายได้อีกอาชีพหนึ่งนะคะ เป็นอาชีพเสริมของชุมชนค่ะ
อยากให้โครงการนี้ต่อยอดค่ะทำให้คนในชุมชนเนี้ยค่ะ ต่อยอดไปได้เรื่อยๆ และทำจนมีรายได้เป็นรายได้หลักชุมชนไปเลยก็ได้ค่ะ
เราจะได้ต่อยอดในส่วนของสินค้าตัวนี้ครับให้สามารถสร้างเป็นแบรนด์ของตัวเองได้แล้วก็มีการผลิตและการขายสู่ท้องตลาดอย่างเป็นมาตรฐานครับผมสำหรับประสบการณ์ที่ได้รับครับผมก็คือได้รับด้านการทำงานเป็นทีมครับผมแล้วก็การปฏิบัติงานการลงพื้นที่ต่างๆที่ไม่เคยทำทำในสิ่งใหม่ๆครับผมแล้วก็ ได้ทดลองในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำครับ
แล้วก็ได้รู้จักเพื่อนใหม่และที่สำคัญนะคะ ก็คือได้ความรู้จากการทำปุ๋ยหมักค่ะ เพื่อที่จะมาต่อยอดในครอบครัวของตัวเองได้ ที่สำคัญเลยก็คือเราได้รายได้นะคะ เอามาช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวของตัวเองได้มากขึ้นค่ะ